วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง ลักษณะและหน้าที่ของผล
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหน่อยกันอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่อง ลักษณะและหน้าที่ของผลค่ะ
กิจกรรม ลักษณะและหน้าที่ของผล
จากชั่วโมงที่แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่องลักษณะและหน้าที่ของดอกกันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เด็กๆจำได้ไหมคะว่าส่วนประกอบต่างๆของพืชเราเรียนส่วนไหนไปบ้างแล้ว ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูหน่อยจะพาไปทบทวนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
รากเป็นส่วนประกอบของต้นพืชที่เจริญสู่พื้นดิน รากทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารที่ละลายในดินเข้าสู่ลำต้น และช่วยยึดลำต้นให้ตั้งตรงและช่วยยึดลำต้นของพืชให้ติดกับพื้นดินไม่ให้โค่นล้มได้ง่าย ลำต้นเป็นส่วนประกอบของพืชที่เจริญขึ้นสู่อากาศ มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และลำเลียงน้ำแร่ธาตุไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ใบเป็นส่วนประกอบของพืชส่วนใหญ่มีสีเขียว ทำหน้าที่สร้างอาหารโดยการสังเคราะห์แสง และยังทำหน้าที่หายใจและคายน้ำ ดอกเป็นส่วนประกอบของพืชที่สวยงาม ดอกของพืชบางชนิดมีสีที่ฉูดฉาด บางชนิดมีกลิ่นหอม สีและกลิ่นของดอกไม้ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ดังนั้นดอกจึงมีหน้าที่สืบพันธุ์
จากที่ครูหน่อยได้ทบทวนเกี่ยวกับราก ลำต้น ใบ และดอก เด็กๆพอจะจำได้และเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้ว เราไปเรียนลักษณะและหน้าที่ของผลกันเลยค่ะ
แต่เอ๊ะ ผลคืออะไรนะ ผล คือส่วนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์ พืชแต่ละชนิดมีผลแตกต่างกัน ผลของพืชส่วนใหญ่รับประทานได้ ผลบางชนิดมีผิวขรุขระ ผลบางชนิดมีผิวเรียบ ผลบางชนิดที่รับประทานได้ เช่น ฝรั่ง ทุเรียน มะเขือ มะม่วง มังคุด ทับทิม พริก ส้มโอ เป็นต้น
ผลของพืชบางชนิดใช้รับประทานไม่ได้ แต่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ เช่น ผลของต้นงิ้ว
ผลบางชนิดมีผิวขรุขระ เช่น ขนุน มะกรูด ฟักทอง เป็นต้น ผลบางชนิดมีผิวเรียบ เช่น แตงโม แตงกวา มะม่วง กล้วย เป็นต้น
เด็กๆจะเห็นว่าผลของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าผลของพืชประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบของผล ผลจะประกอบไปด้วย เปลือก เนื้อ และเมล็ด
แต่เอ๊ะ แล้วเมล็ดคืออะไรกันล่ะคะเด็กๆ
เมล็ด คือ ส่วนที่อยู่ภายในของผล พืชแต่ละชนิดมีเมล็ดแตกต่างกัน ผลของพืชบางชนิดมีเมล็ดเดียว ผลของพืชบางชนิดมีหลายเมล็ด ผลบางชนิดมีเมล็ดเดียว เช่น เงาะ มะม่วง ลำไย ผลบางชนิดมีหลายเมล็ด เช่น ส้ม พริก มะนาว ฝรั่ง มะเขือ น้อยหน่า
เมล็ดของพืชแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน ผลของพืชบางชนิดมีเมล็ดเดียว ผลของพืชบางชนิดมีหลายเมล็ด แต่เด็กๆสงสัยไหมคะว่าเมล็ดของพืชทำหน้าที่อะไร
หน้าที่ของผลและเมล็ด ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดเพื่อป้องกันอันตรายให้กับเนื้อและเมล็ดที่อยู่ด้านใน เมล็ด คือ ส่วนที่อยู่ภายในผล ถ้านำเมล็ดไปปลูก จะงอกเป็นพืชต้นใหม่
เมล็ดพืชแต่ละชนิดมีลักษณะ รูปร่าง สี จำนวนเมล็ดที่แตกต่างกัน เมล็ดพืชแต่ละชนิดถึงจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่มีหน้าที่เหมือนกัน นั่นก็คือทำหน้าที่ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าขยายพันธุ์คืออะไร ใช่แล้วค่ะ การขยายพันธุ์นั่นก็คือการเพิ่มจำนวนต้นใหม่นั่นเองค่ะ
ประโยชน์ของผลและเมล็ด 1. ใช้เป็นอาหาร ผลไม้ส่วนใหญ่ใช้กินเป็นอาหารโดยกินสดๆ ผลไม้บางชนิดกินได้ทั้งเปลือก เช่น ฝรั่ง ชมพู่ องุ่น บางชนิดต้องนำเปลือกออก เช่น เงาะ มังคุด มะขาม เป็นต้น 2. ใช้ทำกับข้าวหรือขนม ผลของพืชที่ใช้ทำกับข้าวและขนมได้ เช่น ฟัก มะนาว มะพร้าว ถั่วต่างๆ เป็นต้น 3. ใช้ทำยารักษาโรค ผลของพืชที่ใช้ทำยารักษาโรค เช่น ผลมะเกลือ ช่วยขับถ่ายพยาธิ สับปะรด มะนาว แก้ขับเสมหะ 4. ใช้ประโยชน์อย่างอื่น เช่น ผลของต้นงิ้ว ใช้ยัดที่นอน และหมอน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของผลกันบ้างหรือยังคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวคุณครูหน่อยมีคลิปวิดีโอมาให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ผลเป็นส่วนที่เจริญเติบโตมาจากรังไข่ของดอก หลังจากดอกได้รับการผสมพันธุ์แล้ว เปลือกของผลไม้บางชนิดอ่อนนุ่ม เช่น องุ่น บางชนิดอาจหนาและแข็ง เช่น มะพร้าว ด้านในของผลจะมีเมล็ด ซึ่งพืชใช้ในการขยายพันธุ์ โดยผลจะประกอบไปด้วย เปลือก เนื้อ เมล็ด
จากคลิปวิดีโอเด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของผลสำหรับวันนี้คุณครูหน่อยก็มีตัวอย่างผลไม้มาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ นั่นก็คือ ส้มนั่นเองค่ะ และก็ เงาะนั่นเองค่ะ
เงาะมีลักษณะรูปร่างค่อนข้างกลม รี เงาะอ่อนจะมีสีเขียว เงาะที่สามารถรับประทานได้แล้วจะมีสีแดง ที่เปลือกจะมีขน เมื่อลองใช้มือสัมผัสดูจะพบว่า เงาะมีผิวขรุขระ
ผลของส้มมีลักษณะค่อนข้างกลม มีสีเขียว บางชนิดมีสีส้ม เมื่อลองสัมผัสดูผิวของส้มมีลักษณะเรียบ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้ดูลักษณะภายนอกของผลเงาะและผลส้มกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูหน่อยจะพาเด็กๆไปดูภายในผลของเงาะและส้มกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาผ่าผลส้มและผลเงาะกันดูนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนอยากทำการทดลองไปพร้อมกับคุณครูหน่อย ให้เด็กๆลองหาผลไม้ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ในการทดลองนี้จะต้องใช้มีด มีดเป็นของมีคมและอาจทำให้เกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรทำอยู่กับผู้ปกครองนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่มีผลไม้อยู่ที่บ้าน ให้ดูไปพร้อมกับคุณครูหน่อยได้เลยค่ะ เรามาเริ่มผ่ากันเลยค่ะ ครูหน่อยจะเริ่มจากผลเงาะนะคะ ว้าว เด็กๆจะเห็นว่าภายในผลเงาะจะมีเนื้อแล้วก็เมล็ดนะคะ ในผลเงาะส่วนนี้เรียกว่าเนื้อ ด้านในคือเมล็ด เด็กๆจะเห็นว่าเงาะมีเพียงแค่เมล็ดเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาผ่าผลส้มกันดูนะคะเด็กๆ ว้าว ภายในผลส้มก็จะมีเนื้อแล้วก็เมล็ด แต่เด็กๆจะสังเกตว่าส้มจะมีเมล็ดอยู่หลายเมล็ดเลยใช่ไหมคะ จากที่เราได้ทำการทดลองผ่าผลเงาะและผลส้ม เด็กๆจะเห็นว่าผลเงาะและผลส้มมีลักษณะของผลและเมล็ดที่แตกต่างกัน ผลและเมล็ดของพืชแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะแตกต่างกัน เช่น ผลของพืชบางชนิดมีผิวเรียบ ผลของพืชบางชนิดมีผิวขรุขระ ผลของพืชบางชนิดมีเมล็ดเดียว และผลของพืชบางชนิดมีหลายเมล็ด สำหรับวันนี้คุณครูหน่อยก็มีตัวอย่างผลของพืชชนิดอื่นๆมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ลักษณะของแอปเปิล แอปเปิลมีลักษณะค่อนข้างกลม มีสีแดง บางชนิดมีสีเขียว ผิวเรียบ ภายในมีเมล็ดหลายเมล็ด ลำไยมีลักษณะสีน้ำตาล รูปร่างค่อนข้างกลม ผิวเรียบ ภายในผลมีเมล็ดเดียว มะม่วง มีลักษณะสีเขียว เมื่อสุกจะมีลักษณะสีเหลือง รูปร่างค่อนข้างยาวรี มีผิวเรียบ ภายในผลมีเมล็ดเดียว น้อยหน่ามีลักษณะสีเขียว รูปร่างค่อนข้างกลมรี ผิวขรุขระ ภายในผลมีหลายเมล็ด
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของผลกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเราไปเล่นเกมตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ
คำถามข้อที่ 1 ผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งเปลือกคือข้อไหนคะเด็กๆ ครูหน่อยให้เวลา 10 วินาทีค่ะเฉลย ข้อกอไก่ ฝรั่งนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ผลไม้ชนิดใดมีเมล็ดเดียว ครูหน่อยให้เวลา 10 วินาทีค่ะเฉลย ข้อกอไก่ เงาะนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งเมล็ดคือข้อใดคะเฉลย ข้อคอควาย แก้วมังกรค่ะ ข้อที่ 4 ผลไม้ที่รับประทานเปลือกไม่ได้คือข้อใดคะ เฉลย ข้อขอไข่ มะพร้าว ข้อ 5 ผลไม้ที่มีเนื้อสีแดงคือข้อใดคะ เฉลย ข้อคอควาย แตงโม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากคำถามตรวจสอบความเข้าใจ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ จากกิจกรรมนี้เด็กๆจะพบว่าผลและเมล็ดมีลักษณะ เช่น สี รูปร่าง ขนาด ผิวที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือมีหน้าที่ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูหน่อยมีการบ้านมาให้เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ เราไปทำการบ้านกันเลยค่ะ
การบ้านหลักสูตร Inspire ความสามารถพิเศษและ IP ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีการบันทึกลงในหนังสือ แต่ให้นักเรียนทำในใบกิจกรรม เรื่องลักษณะและหน้าที่ของผล ที่คุณครูแนบมาให้ในบทเรียนนี้ แต่ถ้านักเรียนไม่สะดวกปริ้นใบกิจกรรม ให้เขียนคำตอบลงในกระดาษ A4 สำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้ ให้นักเรียนสังเกตผลของพืชและบอกลักษณะของเมล็ดว่ามีเมล็ดเดียวหรือหลายเมล็ด พร้อมทั้งบอกหน้าที่ของผลและเมล็ดให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้และลิงก์ที่ครูหน่อยได้ให้ไว้นะคะ และอย่าลืมถ่ายภาพใบกิจกรรมลงในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ